ติค่ะมีในเครื่องโทรศัพท์อยู่แล้ว ไม่ได้เอาเสียงเพลงอะไรเลย เพราะว่าโทรศัพท์ของหนูไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะเข้าช้ามาก หนูก็เลย ไม่ได้โหลดเพลงอะไรมาได้ฟังไว้ค่ะ เงินในโทรศัพท์ก็มีน้อย ใช้ได้แต่โทรอย่างเดียวค่ะ จะโหลดเพลงริงโทนรอสายอะไรไม่ได้เลยค่ะ หนูก็เลยใช้เสียงในโทรศัพท์ มันมีเสียงบางครั้งก็ใช้เสียง ที่บอกอะค่ะกริ๊งกริ๊งนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็จะเป็น เสียงทั่วไปอะค่ะ ไม่พิเศษเพราะว่า ก็อย่างที่บอกค่ะไม่มีเงินโทรศัพท์ เวลาจะโทรหาคุณแม่ก็โทรไม่ค่อยได้ โทรไม่ค่อยติดค่ะ ส่วนมากคุณแม่ก็จะโทรมาค่ะ เสียง หนูคิดว่าการที่ สายริงเสียงริงโทนนั้นจะต้องเป็นเสียงหลากหลาย หนูคิดว่าเป็นเสียงที่ชอบมากกว่าค่ะ เช่นบางคนชอบฟังเพลง เสียงริงโทนก็จะเป็นเสียงเพลง บางคนชอบเพลงสากล ก็เป็นเสียงเพลงต่างประเทศ เสียงเพลงเกาหลี เสียงเพลง ภาษาอังกฤษค่ะ เพื่อนของหนูก็ใช้แบบนั้นค่ะ เพื่อนก็ถามว่าทำไมใช้แบบนี้ตลกจะตาย เสียงก็ธรรมดาธรรมดาค่ะ